สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาอยู่บ่อของผู้ใหญ่จังครับ นี่ก็วิ่งกันอยู่สองคัน ซึ่ง น่า จะวิ่งถึงค่ำนะเพราะว่าตอนนี้บ่าย 2ครับ สองคันนี้นะครับวิ่ง ผมคุยกับโชเฟอร์เมื่อกี้ผมคุย ไม่ได้มานานนะครับฝนตกเกือบ2 สัปดาห์นะครับไม่มีคลิปเลย อันนี้ก็โทรหาโชเฟอร์ว่าแกตักนะครับก็เลยมานี่นะครับฝนโปรยๆก็มานะครับ ได้สักคลิปหนึ่งวันนี้ ผู้ใหญ่ โอ้ ผู้ใหญ่นะครับเห็นเลื่อนตำแหน่งแล้วไม่รู้เป็นตำแหน่งไหนนะครับจำไม่ได้แล้วทีนี้ นี่ก็ ฝนตกนะครับบ่อนี่ก็หินถล่มเยอะแล้วนะครับตอนนี้ มันอุ้มน้ำนะครับที่แข็งๆก็อ่อนตัวนะครับ ลงมาเกือบเยอะเหมือนกันดูใน สตอรี่ของผู้ใหญ่นะครับแกถ่ายไว้นะครับ แล้วก็มีช็อตเด็ดด้วยนะครับตอนนั้นดูครับสภาพ ด้านข้างนะครับนี่เจ้าโคนี่ หมดสภาพเลยนะครับแต่ว่าประกันเดินนะครับ เซลล์เขาประกันให้นะครับพูดยังไงก็คำนั้นนะครับโคมาสุนะครับ ประกันทั้งคันนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเคลมให้ สุดจัดนะครับจริงๆเชื่อถือได้นะครับไม่น้ำลายจริงๆนะครับสำหรับแบรนด์โคมาสุนะครับ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ กับเจ้าคันนี้ตัวท็อปหรือว่าตัว CE ตัวต่างๆนะครับ เครื่องจักรของโคมาสุนะครับไม่ว่ารถต่างๆทุกประเภทเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็จะทิ้งเบอร์ไว้ ในคลิป กับเซลล์นะครับมีเซลล์อยู่คนหนึ่ง ของผมนะครับที่สนิทกัน แกก็ดันทุกเคสเยอะอยู่เหมือนกัน เป็นเจ้าของครับ ดูใกล้ๆกันนะครับโอ้ก็เยอะเหมือนกันกู สีข้างนะครับแล้วก็ที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีถลอก นิดนึงโอ้ แต่ดีนะครับรถที่ใช้งานได้อยู่เดี๋ยวผมจะลองไป เอาภาพจากโชเฟอร์นะครับที่แกถ่ายด้านข้างตรงนี้ครับที่โดน ลูกรังข้างบนนู้นถล่ม ผมจะขึ้นไปด้านบนนี่ก็จะถ่ายไอ้ที่แกโดนมานะครับไอ้ตรงฝั่งนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ภาพบอกก่อนนะครับ ฝน นี่ก็ถล่มเยอะแล้วนะครับฝนตกลงมาถล่มอีกแล้ว ได้ตักง่ายๆเลยครับเนี่ยก็ถล่มอีก มันอุ้มน้ำครับ ไอ้ที่แข็งๆก็ลงหมดเลยนี่ก็หน้าดินก็ถล่ม ลงมาเหมือนกัน เดี๋ยวขาออกก็เดี๋ยวทัดทันจะถ่ายของจุดประธานนะครับ ช่างสุทินนะครับแกทำกล้องดักอยู่นะครับ โอ้น้ำเยอะแล้วลึกนะครับตรงนั้น นี่ก็เกือบท่วมเลยนะครับ โอ้ในตำนานมาอีกแล้ว ไอตัวแดงๆนี่แข็งครับ ใส่ฟันปีศาจมาก็ ไม่ไหวเหมือนกันหมดวันหนึ่งเลยนะ หรือไม่ก็ครึ่งวันหมดไอ้นี่มันแข็งจริงๆครับ มันคมด้วยนะครับเล่นจะเอาฟันขดเลย ก็จะเปียกๆหน่อยนะครับ ลูกรัง อันนี้แก เกา กวนตั้งแต่เมื่อกี้เลยผมมาไม่ทันนะมันก็เลยตักง่ายหน่อยนะครับ สนใจอยากมาตักนะครับหรือว่าอยากได้ลูกรังก็ฝนเขาก็ตักเหมือนกันนะครับบ่อผู้ใหญ่นะครับพิกัดควนลาแม่นะครับติดกับบ่อของ ครูเพลงเลย เดี๋ยวก็ทิ้งเบอร์ทิ้งเฟซไว้นะครับของผู้ใหญ่นะบอก เดี๋ยวก็ทิ้งเบอร์ของโชเฟอร์ ในคลิปเลยนะครับ ว่าตักไหมนะครับโทรถามโชเฟอร์เลยนะครับคุยกับแกเลย วิ่งก็คุยกับแกคร่าวๆก็ประมาณ 4-5 กิโลนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับหน้างาน น่าจะวิ่งถึงค่ำนะครับวิ่งใกล้ๆนะครับ นูนะครับที่แกขึ้นไปนะครับ ตรงนั้นเลยที่โดนนะครับนั่นที่ถล่มนะแกวันนี้ว่า แกจะขึ้นไปฝั่งนี้นะทำทาง ขึ้นไปบนยอดนะครับก็เลยโดนซะก่อนนะครับ โอ้ถ้ามีหัวปอกนี่โอ้สุดยอดเลยนะหมดแน่นอนนะครับ ถ้าขี้เกียจใส่หัวปอกก็ ระเบิดนะครับทำเป็นระเบิด ทีเดียวร่วงเลยนะครับ ได้ละเอียดด้วยนะครับถ้าระเบิดนี้ โอ้ตัวด้านบนนู้นไม่รู้จะลงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาชม อีกคันหนึ่งก่อนจะปิดท้ายนะ โอ้ นานะครับ สุดยอดเลย ดูว่าแกใส่กี่บุ้งกีนะครับ2บุ้งกีแล้ว ดำน่าจะยาว4 เมตรได้นะครับ ความสูงก็ประมาณครึ่ง50 เซนได้ ช่วงเฟรมนี้ก็ยาวนะมีช่องว่างนะตรงกลาง 4แล้วหรือเปล่านะจับไม่ได้น่าจะ4แล้ว จุกี่ตักนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ที่6นะครับ ความจุ เมื่อกี้ 0.9 นะครับ โอ้โหก็ โอเคแล้วนะครับ โอ้แฟน รถยังแรงอยู่ครับยัง แข็งแรงนะครับ ไม่มีโอ้ นี่ ใส่ประมาณ7นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อยู่ประมาณ7 คิว 8 คิวนะครับ ใส่เต็มได้ครับด้ามนี้